วันนี้ก็เตรียมพื้นที่นะจ๊ะ จะได้เกี่ยวแล้ว ปูผ้ารอแล้วจ้ะ ปูผ้ารอข้าว ที่จะมาเทไว้ตากนะจ๊ะ ไม่รู้จะได้มาเทตอนไหน เช้าจ้อยกับปูไปถานเนาะจ้ะ รอตาก รอตาก
เดี๋ยวกูมาเฮ็ดน้ำไว้กูก่อน
และแล้วข้าวก็มาเทแล้วนะจ๊ะ มาเทเมื่อคืนตอน 3 ทุ่มกว่าๆ จ้า มาเทตอนมืดเลยทีเดียว ตอนเช้าเราก็จะมาเขี่ยตากนะจ๊ะ อันนี้ยังไม่หมดนาจ้ะ แค่ 3 ไร่เอง อันนี้ 3 ไร่นะจ๊ะ เหลืออีกอยู่ 5 ไร่จ้ะ
สองมือนะ บ่ ไปนอนหลับกันนะ เออ เกี่ยวงามอยู่เพราะว่า
เออ เกี่ยวงามอยู่ มันบ่มา บ่มา ในตลาดหนึ่ง
นอนอยู่นี่เหนื่อย